เพจกฎหมายแรงงานเตือนสติลูกจ้าง เป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆ ที่ลูกจ้างควรศึกษาไว้ค่ะ ที่ล่าสุดทางเพจกฎหมายแรงงาน ได้โพสต์ระบุเตือนสติของลูกจ้างที่คิดจะนินทาเจ้านายด้วยการโพสต์บ่นทางเฟซบุ๊กหรือทางอื่นๆ โดยระบุว่าแค่โพสต์ระบายไม่ต้องด่าก็เลิกจ้างได้ คดีนี้ลูกจ้างโพสต์ลงเฟซบุ๊กมีว่า เมื่อไหร่จะได้ในสิ่งที่ควรได้นะ ต้องกินต้องใช้ ไม่ได้กินดินกินแกลบนะ และใครที่เกลียดเจ้านายเป็นบ้าเป็นหลัง โดนเจ้านายกลั่นแกล้ง หยุดซะเถอะความเกลียด ความโกรธ ปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นไปคนเดียว เพราะถ้ามีเจ้านายเฮงซวยจริงๆ ก็ถือว่าเจ้านายของคุณมีทุกข์เยอะที่ชีวิตเขาต้องมาเจอลูกน้องเกลียด และเขาก็จะไม่มีความสุขในสิ่งที่เขาเป็น ยุ่งเหยิงยิ่งกว่าหอย ลูกค้าเกลียดวันที่ลูกค้าเต็ม ตลอด สาม ปีมานี้ เขาบอกว่าขาดทุนตลอด อยู่ได้ไงตั้ง สาม ปี งง ให้กำลังใจกันได้ดีมาก ขาดทุนทุกเดือน ข้อความข้างต้นนี้นำมาสู่การที่ลูกจ้างคนดังกล่าว ถูกเลิกจ้าง โดยศาลพิพากษาว่า แม้ข้อความที่ลูกจ้างเขียนดังกล่าว มีลักษณะเป็นการระบายความคับแค้นข้องใจ แต่ก็ทำให้ผู้อ่านข้อความเข้าใจว่านายจ้างกลั่นแกล้งลูกจ้าง นายจ้างเป็นนายจ้างที่ไม่ดี ไม่ถูกต้อง เอาเปรียบลูกจ้าง และนายจ้างกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินทางลูกจ้างทำงานกับนายจ้างมาเป็นเวลานาน ย่อมทราบดีว่าการเขียนข้อความดังกล่าว ย่อมมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ในการบริหารของนายจ้าง ซึ่งมีความสำคัญต่อการตัดสินใจเลือกใช้บริการของลูกค้า การกระทำของลูกจ้างจึงเป็นการจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายตามพรบคุ้มครองแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า วงเล็บสอง และเป็นการกระทำประการอื่นอันไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ลุล่วงไปโดยถูกต้องและสุจริตตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าแปดสาม นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยและสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้แก่ลูกจ้าง ข้อสังเกต หนึ่ง คดีนี้ศาลไม่ปรับเข้ามาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า วงเล็บหนึ่ง เพราะไม่น่าจะเป็นความผิดอาญาในฐานหมิ่นประมาท ทั้งนี้เพราะเป็นลักษณะคำบ่น สอง แต่ฐานในการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยยังมีเรื่องจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า วงเล็บสอง หลักในการพิจารณาน่าจะอยู่ตรงที่ว่าถ้อยคำดังกล่าวทำให้นายจ้างเสียหายหรือไม่ ซึ่งศาลเห็นว่าคำดังกล่าวทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย นายจ้างจึงเลิกจ้างได้โดยไม่จ่ายค่าชดเชย และไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า สาม เช่นนี้จึงต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าการบ่นจะนำมาเลิกจ้างได้ทุกกรณี แต่ต้องพิจารณาเนื้อหาของคำบ่นว่าคนอ่านแล้วรู้สึกว่านายจ้างเป็นคนไม่ดีหรือไม่ ถ้าบ่นว่าช่วงนี้งานหนักต้องรีบปิดงบ เหนื่อย อะไรทำนองนี้ คนอ่านไม่ได้รู้สึกว่านายจ้างเป็นคนไม่ดี แบบนี้ไม่น่าจะเลิกจ้างได้ สี่ ประเด็นเรื่องเลิกจ้างไม่ทำ มาตรา สี่สิบเก้า พรบจัดตั้งศาลเข้าไปด้วย จะถือว่าเลิกจ้างเป็นธรรมหรือไม่ แอดมินขอให้หลักง่ายๆคือ ถ้าเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า ก็จะเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมด้วย ที่มาคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสองศูนย์หกทับสองห้าหกศูนย์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้เลยค่ะ